สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ ไปตกปลานะครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็หลังจากทริปที่แล้วนะครับ เราไปตกปลานะครับอยู่ที่ชโลมคาเฟ่นะครับ จังหวัดตราดนะครับ ก็ยังไม่กลับบ้านนะครับทริปนี้นะครับไหลมาเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็จะไปพักกันอยู่ที่นะครับเดอะเพียนะครับรีสอร์ทนะครับอ่าวคุ้มกระเบนนะครับ ก็ก่อนเข้าที่พักนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปซื้อกุ้งก่อนนะครับ เป็นกุ้งเป็นนะครับ เพื่อจะไปตกปลานะครับ ไปกันครับ สำหรับพิกัดร้านนะครับ ร้านนี้นะครับก็จะอยู่นะครับทางไปนะครับแหลมสิงห์นะครับ พิกัดบ้านนะครับท่าเขานะครับ วันนี้นะครับผมก็เข้ามาซื้อนะครับตรงบ้าน ช่างปูนะครับนี่นะครับก็จะมีไซส์นะครับ2 บาท 3 บาทนะครับ แล้วก็ไซส์เล็กนะครับ วันนี้นะครับเหลือแต่ไซส์เล็กนะครับ ขีดละ25 บาทครับ กุ้งนะครับก็จะเป็นกุ้งนานะครับ กุ้งธรรมชาตินะครับ นี่นะครับออกของพร้อมเรียบร้อยครับผม นี่นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ที่นี่นะครับก็จะมีเรือเช่าเหมาลำนะครับ ออกไปตกปลาได้นะครับ ไปกันครับแล้วเราเดินทางกันดีกว่าครับผม จากแหลมสิงห์นะครับไปที่เจ้าหลาวนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ถึงนะครับเดอะเพียงนะครับ รีสอร์ทนะครับจันทบุรีนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปเช็คอินที่นี่นะครับ สำหรับที่นี่นะครับก็ เช็คอินนะครับได้ตอน บ่าย 2นะครับ ไปครับ ก็วันนี้นะครับมา ตกหมึกครับผม ก็หลังจากที่ ไปตกปลานะครับ อยู่ที่ชะโลมนะครับ ก็หมายนี้นะครับ เราไม่กลับบ้านครับ ไปครับเช็คอินดีกว่าครับ ไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวนะครับ ภายในห้องนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาพักสองท่านนะครับ อยู่ที่ห้องนี้ครับ ไปกันครับสำหรับห้องนะครับคืนละ 2,000 บาทนะครับพร้อมอาหารเช้านะครับ ก็ภายในห้องนะครับ โอ้ ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับพาดูห้องน้ำก่อน ครบเลยครับ ชักโครกใหญ่ มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับ นี่ผมเอง น้ำไหลแรง ไปดูภายนอกกันครับ ภายนอกนะครับก็จะมีนะครับตู้เย็นนะครับผ้าขนหนู2ผืนใหญ่นะครับ มีแก้วนะครับ แล้วก็จะมีร่มให้เรานะครับเผื่อฝนตกนะครับ เดินไปข้างนอกครับ แล้วก็จะมีนะครับ ตู้เซฟนะครับ พัดลมนะครับ แล้วก็ทีวีนะครับ ส่วนห้องนี้นะครับ เป็นห้องพักได้2ท่านครับ วิวนะครับสำหรับห้องนี้นะครับ ก็จะมองเห็นทะเลฝั่งนู้นเลยครับนู่นเลยครับผม บรรยากาศถือว่าดีเลยแหละครับสำหรับสายตกหมึกนะครับ ตกปลานะครับที่นี่นะครับ อีกที่หนึ่งนะครับของจันทบุรีนะครับสำหรับรีสอร์ทที่ตกปลาได้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปขนของก่อนครับ แล้วก็เตรียมหมายตกปลากันดีกว่าครับ หาที่ตกปลาดีกว่าครับ เหมือนเดิมครับ สายสุดไม่อดตาย นี่ดูเต็มเลย ส่วนวันนี้นะครับ เขาบอกว่าที่นี่หมายเด็ดหมึก เดี๋ยวเราจะลองดูกันครับ ว่าจะมีตัวไหม ไปสอบถามพี่แค่ข้างๆ ด้านหน้าโอ้ยตัวเข็ดโคนเนี่ยตัวเท่านิ้วโป้เนี่ยครับ ไม่ใช่นิ้วโป้มือนะครับ นิ้วโป้ตีนเลยครับ ตัวใหญ่มากครับ ถ้าเราเซ็ตของเรียบร้อย แล้วเราไปเจอกันนู่น สะพานนู่นเลยดีกว่าครับ ไปกันครับ ปลายกันครับ พร้อมออกตกปลากันแล้วครับไปก่อนเราพร้อมแล้ว รถเข็นเราก็พร้อมแล้ว นี่ มีรถส่วนตัวด้วย สายสุด ไม่อดตายไปไปไปเป็นไงพี่เอาอีกไหมกินอีกไหมล่วงเงียบไปเลย
ตกได้ไปตกตรงนู้นครับ
โอ้
พอย้ายที่ก็ตกไม่ได้ครับมันร้อน
<laughs> มันร้อน พี่ไม่ใส่หมวกเลย ไปครับ หาตัวดีกว่า นี่สายสดเราอีกแล้ววันนี้ มาเจอกับโปกร โปกรสายสดไม่อดตาย แต่ไม่คืนแทบจะแห้วได้แต่ยี่ได้แต่ปลาเล็ก ได้แต่ปลาเล็กครับ แต่กุ้งตัวมันเล็กเล็กกุ้งบ้านเนี่ย ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ขอผมกับตัวกุ้งดิ โคตรขำเลย เราต้องไปเปลี่ยนขอใหม่ อันนี้ขอไม่คืนกุ้งตัวใหญ่ อันนี้กุ้งตัวเล็ก เอาละ หมายแรกของเรา จะมีตัวไหมเอ่ย น้ำลึกไหมอุ้ยน้ำไม่ลึกเท่าไหร่นั่นเลย น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ ค่อยๆเดินไปครับ เมื่อคืนเขาว่าหมึกเข้าเยอะ แต่ผมมาปุ๊บ จะมีตัวหรือเปล่า ป่ะ เดินกันต่อครับผม ไม่มีก็เดินหา ไม่ยากไม่ยากครับ ฝั่งนู้นก็มีเขาตกกันนะครับ เดอะเพรีย9โอ้ นี่เสา เราเอาใกล้ๆ ลองใกล้ๆเสาดูครับ ตรงนี้น้ำลึกไหมน้อ ไปแล้ว โอ้ยตรงนี้ลึกน้ำลึกอยู่นะนี่ สัก3 เมตร ตัวเลขก็โดนเลยไหมล่ะปลาอะไรปลาอะไรครับโอ้ย นี่ไง ไม้แรกก็โดนเลย ไม้แรกของเรามาละ โอ้โหเต็มคอเลยตัวนี้ ปลาตัวแรกของเรามาแล้วครับ นี่เรามากุ้งก่อน โอ้ กุ้งก็ยิ่งเยอะอยู่ เอาไปไหน กี่ไฟสวย ปลาไอ้อะไรเขาเรียกไอ้ไฟหรือเปล่าปลาแบบนี้ครับผมก็ไม่ค่อยรู้จัก ข้อที่3เหมือนเดิมครับ ข้อที่3ปลายส่งเหยื่อ อย่าลงไปแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมีอาการโอ้โหหลุดอีกแล้ว เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาเฮ้ย โอเคแล้วเนี่ยทีเนี้ย เมื่อวานกับวันนี้มันคนละงานเลย <laughs> เมื่อวานไม่ แทบไม่ได้นั่งเงียบ นั่งหงอเลยครับ วันนี้ยังมีตัว ให้เราได้ ดึงซ้ายดึงขวาบ้าง เช็คเบรกนิดนึงเช็คเบรกนิดนึง ยกขึ้นยกลง ยกขึ้นยกลงเป็น step step ยกขึ้น พุงเต้น พุงวิ่ง ผมก็พอผมเนาะ เขาบอกที่นี่มีกระพงด้วยนะครับนี่ไปแล้วแล้วไปแล้วไปแล้ว อยู่ไหมอยู่ปลาอะไรออกมาออกมา มีแรงมีสู้ อะไรนะนี่ อุ้ยอีคุด อีคุด อะไรครับ อีคุดมาแล้ว เมื่อคืนนี่ เขาได้กันน่ะตัว2 โลกว่าครับใหญ่มากเลยที่ไอ ชะโอมชะโลมอ่ะ ผมเนี่ยไม่ได้หรอกแต่เขาได้กันทุกคนเลยมีผมคนเดียวเงียบกิ๊บ ใช่ครับกุ้งเป็นครับ นี่ต้องเอากุ้งเป็นอย่างเดียว
กุ้งตายด้วย
กุ้งตายพี่ต้องไปนี่ พี่อยู่ในเข้าไปในกลุ่มของไอ้ กลุ่มของตกปลาจันทบุรีอะครับแล้วก็ถามว่า แถวนี้แถวคุ้มวิมานอะไรประมาณนี้มีกุ้งเป็นขายไหม แล้วเขาก็ชี้เป้ากันครับ หรือไม่ก็นัดรับกันวิ่งมาส่งที่นี่ครับ พอได้ไม่เหงาพี่ ขุดมาแล้ว เต็ม เดี๋ยวมันร้อนครับ
มันทำไม่ได้ครับ
<laughs> ไปเอาไหม
ปลากระต่ายขูด
ปลาอีคุดใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับปลากระต่ายขูด
กระต่ายคุด
ปลาคุดจะกลมกว่านี้
โอ้ยผมก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นปลาอีคุด
ปลาคุดน่าจะสั้นและตัวจะกลมกว่านี้ครับ
โอ้ครับ
อุตมะ
อุตมะ
คือปลา
ผมก็ได้ตัวหนึ่งเมื่อเช้า ตัวกระเปี๊ยก
ตัวกระเปียก
โอ้กุ้งนามาเสร็จมันหมดแล้วครับตรงนี้
โอ้ยอยู่ ขยับไม้ไหม ไก่ตายเอาตัวนี้ก่อนไก่ตาย กุ้งนางเขาเรียกกุ้งนากุ้งนา คนที่นี่เขาเรียกกุ้งนา แต่ผมเรียกว่ากุ้งเล็ก ขำๆ มาเอาลงไปปุ๊บสอยเลย เอามาอะไร อ้าว เมื่อกี้ลงไปปุ๊บสอยเลยครับ แล้วมันก็เงียบ หลังจากเมื่อกี้ได้เก๋าไปตัวหนึ่งตรงนี้ครับใช้สวยๆเลย ยังอยู่ กุ้งผมยังอยู่ ไป บรรยากาศดีดีครับวันนี้น้ำดีด้วย แล้วก็ลมดี ก็มารอลุ้นกันครับเผื่อจะมีเก๋าใหญ่ๆสักตัวเขาไหม แต่กูสละไม่ต้องไปหวังครับ แค่กินเหมือนปลาเก๋าเลย กินค่อยๆเนิ้มเนิ้มลง แต่มันก็ไม่ไปนะ ไอ้เก๋าตัวแรกเมื่อกี้ครับ ดึงปูด คันงงสวนปุ๊บอยู่เลย ไม่มี หาไหมครับโอ้ยไปแล้ว แล้วก็มาว่า เหยื่อหายไปไหนเอ้า เจ้ามาทำอะไรตรงนี้ อุ้ยมี เก๋าเนี่ยเลยแบบนี้ครับอ้าวติด อะไรอ่ะ ทำไมโอ้ ทำไมเมื่อกี้เก๋าเนี่ยครับ กินแบบนี้ เดี๋ยวเอาไหมโอ้ยสายลูดเลยอะคูดเลยครับ เก๋าใหญ่แน่ผมว่า <laughs> แต่ผมว่าเก๋าเลยเมื่อกี้เพราะว่ามันกินแบบเก๋าเลย มันจะค่อยๆโน้มๆลงไปก่อน แต่นี่ไม่เก๋า ปลาไอ้ไฟแน่ผมว่ากินแบบนี้ แต่ถ้าไอ้เก๋ามันจะกินแบบ คันโน้มยาวเลยครับ หมดผมว่า จังหวะนี้ เฮ้ยติดอะไรอะ ยังอยู่เอ้ายังไงกุ้งเรายังอยู่นี่ มัวแล้วผม ลมแรงหน่อยนะครับ หลุดเรียบร้อย เนี่ย ลงปุ๊บมันสวนปั๊บเลย อยู่ไอ้เก๋าเนี่ยอุ้ย เก๋าที่ไหนล่ะ ไอ้ไฟ อีกตามเคย สำหรับบรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับนี่นะครับ ก็ เรือไดหมึกก็เริ่มออกมาเยอะกันแล้วนะครับนี่นะครับ สงสัยน่าจะเป็นหน้าหมึกแน่นอนครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับ สำหรับรีสอร์ทเรานะครับก็เปิดนะครับไฟนะครับล่อหมึกให้นะครับอยู่ที่ปลายสะพานนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศยามเย็นของเราครับผมกับข้าวครับ ก็ไปตลาดด้านนอกมาครับ ก็ได้กับข้าวกินกันครับ สองคน ยุงเยอะไหมอะ เสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะไปตกหมึกกันครับ ถ้าไม่ได้เตรียมยากันยุงมานะครับพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับก็ ไปขอนะครับได้ที่นะครับล็อบบี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวน้องนะครับจะเอายากันยุงมาให้นะครับ แต่ยังไงก็ฝากนิดนึงนะครับยากันยุงสำคัญสุดนะครับช่วงเย็นนะครับยุงก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยละครับ ไปครับเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จกันนะครับเดี๋ยวเราไปตกหมึกกันต่อครับ ครับตอนนี้ก็เวลา1 ทุ่มตรงแล้วครับ นี่ โอ้ยปูม่า เอาไปไหนนี่ปูม่า นี่ปูม่ามันวิ่งวิ่งอยู่นี่ครับ หลายตัวนี่นี่นู่นอีกนู่น โอ้ นู่นเต็มเลยปูมา สวิงผมเอามาอยู่ โอ้ยเต็มเลยปูมาหนู นี่ครับปูมาอีกครับ ดู ปูมาเพียบเลยครับ เดี๋ยวต้องเอาสวิงตักดูเดี๋ยวผมลองดูเด้อ โอ้นี่ครับปูมาทั้งนั้นเลยนี่ มีแต่ปูมาเลยครับใส่ก็สัก 3-4 นิ้วครับ ไปครับเดี๋ยวจำอุปกรณ์ดีกว่าครับผม นี่ครับนี่ครับฝูงหมึกช็อตเลยครับไซส์ประมาณสักนิ้วโป้นี่ครับนี่เป็นฝูงเลยครับนี่ 4-5 ตัวเลยครับนี่ ฝูงหมึกล้วนๆเลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนโยใหม่ครับ นี่มันมารุมลูกปลานี่เห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวเอาใหม่เผื่อจะได้ตัวครับ ครับหมึกตัวแรกของเขามาแล้วครับเรียบร้อยครับผมโอ้ยถ่ายเองติดเองเลยนี่ อึ๊บ นี่ มาแล้วหมึกของเราเป็นหมึกกระตอย หรือเปล่านี่ โอ้ย ตัวแรกมาแล้วครับผม ต้องได้ตัวอีกเลยครับนี่ฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับเลย นี่มันมาเป็นฝูง นี่ครับอีกหลายตัวเลยนี่ มองไม่เห็นนะแต่มองใต้เปล่านี่เห็นเลยนี่4 5 6 ตัวเลยครับนี่ ปูก็มา ไอ้ตัวแรก หวานเจี๊ยบ นี่ครับ นี่ครับ ตัวที่สองมาแล้วครับเป็นกระดองครับตัวนี้ มันกระดองครับ เอาขึ้นยังไงขึ้นยังไงอึ๊บ อึ๊บอึ๊บ นี่กระดอง เต็มเต็ม เต็มเต็มเลยครับมือกระดองตัวนี้ เรียบร้อยครับตัวที่สอง มาแล้ว หมึกนะครับก็ถือว่าเข้าเรื่อยๆนะครับจะเป็นนะครับไซส์หมึกช็อตเลยนะครับที่เข้ามานะครับก็จะมาเป็นฝูงเลยนะครับฝูงหนึ่งก็ประมาณสัก 7-8 ตัวนะครับต่อฝูงนะครับ ก็เข้าเรื่อยๆเลยครับผมไซส์สวยๆเลยครับ เนี่ยครับ ลืมติดอะไรอย่างหนึ่งมาครับลืมติดน้ำจิ้มมาครับซีฟู้ดมา ไซส์สวยๆเลยคิดถึงพี่เปาเลยครับไม่ได้มาทริปนี้ เดี๋ยวทริปหน้าเราว่ากันใหม่ครับชวนพี่เปามาตกหมึกกันดีกว่าครับ ตัวที่สี่ของเรามาแล้วใสเหงี่ยวเลย ดูดิครับ ครับ ใสๆเลย ใสๆนี่ สี่ตัวแล้ว ครับตอนนี้นะครับก็ น้ำ เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เวลา3 ทุ่ม โอ้ยมีเวลาตกแค่แป๊บเดียวครับ ก็ได้มาสัก 7-8 ตัวแล้วครับสำหรับปลาหมึกนะครับก็จะเป็นปลาหมึกช็อต ไซส์ช็อตเลยครับ เฮ้ยลืมเอาน้ำจิ้มมาด้วยถ้าเอาน้ำจิ้มมาด้วยหวานเจี๊ยบเลยครับ ตอนนี้ เงียบกิ๊บแล้วครับน้ำเรียบร้อยแล้วน้ำตายไปเรียบร้อยแล้วครับ นู่นครับ คนลอยตกหมึก เพียบเลยครับ ไม่ต่ำกว่า 10 กว่าลำอะครับนี่ ส่วนของเรา ก็เดี๋ยวรอหัวน้ำใหม่ อีกประมาณสัก4-5 ทุ่ม5 ทุ่มอะครับ5 ทุ่มน้ำก็เริ่มจะขยับ เดี๋ยวรออีกสักหน่อยครับ เพื่อจะได้ตัว นี่ครับ ทานานานะครับไม่มีหมายนะครับผมแนะนำที่นี่เลย นี่ครับ THE PIER นะครับ รีสอร์ทนะครับจันทบุรีนะครับ นี่ครับเปิดไฟให้พร้อมเรียบร้อยเลย บรรยากาศดีมากครับ ห้องพักก็ถือว่าโอเคครับ ถ้ามาเป็นแบบ Family ครับถือว่าถูกนะครับพักห้องข้างล่าง วันธรรมดา 3,000 บาทหรือไงนี่แหละครับส่วนวันธรรมดาด้านบนนะครับ2ท่านนะครับ ห้อง 2,000 บาทครับ โอ้ย บรรยากาศครับ ดีมากๆเลยครับนู่นดูคนลอยเขาตกหมึกกันฝั่งนู่น ฝั่งนู่นเยอะมากๆเลยครับ แล้วเรามาลุ้นตัวดู ว่าจะได้ตัวเพิ่มอีกไหมครับ ก็ เห็นพี่เขาบอก ให้มาตีหมึกหอมตอนเช้าแต่เช้าฝั่งหน้าบ้านฝั่งนี้ ฝั่งสะพานนะครับ เห็นแกบอกเมื่อวานได้ตัวใหญ่5 ขีด 6 ขีดกันนะครับหลายตัวเลยเมื่อเช้านี่เห็นเขาว่ากันนะครับ เดี๋ยวเราต้องตื่นแต่เช้า ประมาณสัก ตี 5:50แล้วผมมาลองเดินตีดูเพื่อจะได้ตัว ไปครับผม ครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับก็เมื่อคืนเนี่ยครับหลังจากที่ตก ได้สักพักหนึ่งนะครับก็ ไม่ไหวครับเข้าห้องดีกว่าครับผมก็มาตื่นแต่เช้ามาตกหมึกแต่เช้าดีกว่าครับ ก็มีพี่แกมาตกด้วยนะครับ แกอยู่ที่เรือครับ แกก็ได้แต้มไป 2-3 แต้มแล้วครับตอนนี้ครับ ไซส์ที่แกได้นะครับก็จะเป็นหมึกหอมนะครับไซส์สวยๆเลยครับ ส่วนผมยังไม่ได้สักตัวเลยครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าจะได้ไหมครับน้ำก็ค่อนข้าง แรงเลยนะครับลมนะครับแรงมากเลยนะครับช่วงเช้าครับ ก็คลื่นมีคลื่นนิดหน่อยครับผม นี่ เรียบร้อยครับ พี่ก็ได้นะครับนี่หมึกหอม โอ้ <laughs> แจกน้ำหมึกก่อนใช่ไหมพี่ <laughs> นี่ดูตัวครับดูตัวครับ ร้อยครับตอนเช้าๆครับช่วง6 โมงครับอู้ไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้ โอเคครับโอ้ตัวยังใหญ่เลย ครับก็สำหรับน้ำเช้าของเราวันนี้นะครับเฮลนะครับไม่ได้สักตัวเลยครับส่วนพี่แกนะครับได้ 2-3 ตัวนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพามากินอาหารเช้าที่นี่นะครับ ส่วนอาหารเช้านะครับเริ่มต้นที่2 โมงนะครับจนถึง4 โมงเช้านะครับนี่นะครับกับบรรยากาศครับผม บรรยากาศดีมากๆนะครับสำหรับนาๆทุกท่านนะครับที่ไม่มีหมายนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่มาจันทบุรีนะครับมีหมายตกปลาตกหมึกได้นะครับผมก็แนะนำเป็นที่นี่เลยนะครับ THE PIER นะครับรีสอร์ทนะครับอ่าวคุ้มกระเบนนะครับก็บรรยากาศดีครับห้องพักสะอาดครับผมราคาก็ กลางๆครับไม่แพงมากครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้เรานะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าเราจะไปไหนกันต่อ โปรดติดตามตอนต่อไปครับผม